มันเผาเด้อครับเด้อ มันเผาเด้อ มันเผา มันเผามาจากสวนครับใหม่ๆ
โอ้ยพ่อค้า พ่อค้า
ครับ
เฮ้ย ขายหยังก่อนนี่
มันเผาครับผม
ขายมันเผา
ครับ
โอ้ย เจ้าคือย่างไวแท้
เอาบ่โล 40 เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนี่
เอิ้นนำก็บ่ได้ยิน โลสุดท้ายบ่
เออ โลสุดท้ายแล้ว
จักบาทกว่า
โล 40 บาทครับ
โล 40 ครับ เอาโลหนึ่ง
เอาโลหนึ่งเนาะ ใส่ถุง สั่งมึงก่อน
โอ้
ฮอดโลบ่ล่ะ
จังไหน
เป๊ะเลย
โอ้ พอดี
โลหนึ่งเนาะ
เออ โลหนึ่ง
โอ้ย ขายมาแต่ในบ้านแล้ว ยังว่าก็เลยออกมานี่
40 บาทบ่
เออ สิเข้าบ้านแล้วก็มาวางลงจักหน่อย เพราะมัน
อันข่อยยังอยู่ 20 บาทแหม
ฮะ
ข่อยยังอยู่ 20 บาท เอาอัน ข้าสัตว์เอาเครื่องโล
เอาเครื่องโลบ่
เออ เอาเครื่องโล ออกเครื่องโล
ออกเครื่องโลเนาะ
เออ มันนั่นพอดีอัน 20 บาทข่อยนี่ เดี๋ยวข่อยสิถ่า
บ่ ลูกค้าก็ได้เนาะ
บ่ถ่า
เงินส่ำนี้กับ
ห้องนำก็บ่ได้ยิน โอ้ พอดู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  โอ้ อะไรนะ ฟุ๊บ ฟุ๊บ โอ้ ไข่ไข่ด้วย โอ้ ลมแฮงเว้ย มันมาขายไก่เนาะพ่อค้านี่
ขายไก่อยู่
เอ้า เอา
อีหยังอีก
แม่นหยังหั่น เจ้าปาดมันเผาข่อยเฮ็ดหยังหั่น
เอา เจ้าว่าเอาเครื่องโลบ่แม่นติ
เออ ข่อยก็ว่าเครื่องโลหั่นแหล้ว
เอา ก็เฮ็ดให้เครื่องโลนี่มันบ่แม่นซั่นตินี่
มันแบ่งจังได๋เครื่องโล เจ้าคือสิได้ปาดอยู่นี่
เอา ก็แบ่งเครื่องมันนี่เด้นี่
มันเครื่องจังได๋
เอา ก็เครื่องโลนี่แหละนี่ มันโลหนึ่งนี่แบ่งให้นี่ เหลือเครื่องโลนี่ เนี่ย เนี่ย
เอา
เนี่ย
เอาพ่อค้าแม่สัว
นี่
มันเป็นจังได๋มันคือสิได้ปาด
เอา
มันบ่แม่นจังซี่ แบ่งเครื่องโล บ้านข่อยบ่ได้แบ่งจังซี่
เอา ก็บ้านข่อยแบ่งจังซี่แหม
เอา
เจ้าอย่ามาเถียงเด้ นี่ เออ เอา เบิด
ข่อยได้เครื่องใดบัดนี้
นี่เด้ เครื่องโลนี่เด้
อันนี้ว่าเครื่องโล
มา 20 บาท
โอ้ย
ไป อย่ารีบ ฟ้าวฟ้าว ข่อยสิ
ขาหามันจังได๋ดิ
ไปไป
โอ้ย เครื่องโลแนวใดเด้อ
หมึกบดบ่ครับ
เจ้าขายหมึกบด
แม่นครับผม
เอามาพี่ มาพี่ โอ้ย
หมึกบด
ขายหมึกบด
ครับผม
เนื้อตากใช่ไหม
มันบ่มี
มันบ่มีเนื้อตาก
แม่นครับ
โอ้ย ขายดี
ก็มาขายได้นี่
ตัวจักบาทนี่
ตัวละ 20 บาทครับ
ตัวละ 20 บาท เอาตัวหนึ่ง
เอาตัวหนึ่งเนาะ
เออ อยากอยู่ อยากอยู่
ข่อยเพิ่งบดเด้นี่ เพิ่งหัดบด
เพิ่งหัดบด
แม่น เครื่อง
เอาละ มาจากไหนคือบ่มีเครื่องบอกเครื่องบดมา
โอ้ย ยังว่าเครื่องบดมันพัง ยังว่าสั่งอยู่
เอา
เออ
เครื่องบดพัง
แม่น
โอ้ย สิมาห่างไว้แท้
เอาตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ เอาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ขายดี
เครื่องบดข่อยมันพังจ้ะ
โอ้ เครื่องบดพัง
ข่อยเพิ่งขาย
จะมีวิธีบดอยู่ตัว
มี
เฮ้ย
หยัง
ได้ปะ
ได้แล้วเนาะ ได้
ได้
บ่ได้จังได๋ ข่อยไปขายอ้อมบ้านมาน่ะ จากหลายๆ พวงน่ะ เนี่ย เหลือมาส่ำนี่แหละ นี่เหลือหน่อยเดียวนี่น่ะ เด็กน้อย เด็กน้อยอันกินแตกบึ้มๆ เขาจะว่ามันแซ่บ
เด็กน้อยกินพร้อม
เออ ผู้เฒ่าก็อยากกินกับข้าวน่ะ เพิ่นบอกว่ามันหอม มันแซ่บอีหลีได๋
เออ
เอา 20 บาทครับผม
20 บาท
แม่นครับ 20 บาทครับ
20 บาท
แม่น ใส่ถุงบ่
บ่ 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 บ่ใส่
บ่ใส่เนาะ เอา 20 บาทครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ไปเด้อบักหล่า ปัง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  หมึกบดเด้อครับเด้อ หมึกบด
โอ้ เสียดายเงินก็เสียดาย ทำใจบ่ได้อีหลี ใส่ตีนบด เอ้ย อ้าว นั่งเฮ็ดหยัง
โอ้ย นั่งกินเบียร์ ชมเบิ่งไฮ่นานี่แหละ เขาเอาประกาศขายอยู่นี่
โอ้ กินเบียร์พุ้นน่ะ
แม่น เป็นหยัง
ป๊าด เจ้ากินเบียร์ป๋องจักบาทเนี่ย
ป๋องละ 35 บาท เป็นหยัง
ป๋องละ 35
แม่น
มื้อหนึ่งเจ้ากินจักป๋อง
ประมาณสามป๋องได้เด้ เป็นหยัง
ป๊าด กินสามป๋อง
เออ
ห่วย ป๋องละ 35 สามป๋องมื้อหนึ่งก็ตก 105 บาท ป๊าด เดือนหนึ่งก็ 3,150 บาทแล้ว
เออ
ปีหนึ่งก็ 37,800 เจ้ากินมาจักปี
ห่วย 15 ปีพุ้นเด้
ป๊าด 15 ปีนี่ก็ 560,000 570,000 พุ้นเด้ ป๊าด 560,000 570,000 ข้อยเห็นนี่เขาเจ้าประกาศขายนี่ใกล้ๆ นี่ เจ้าเห็นบ่ ว่ามันได้เป็นไร่พุ้นบ่ ที่นาเมีย ได้เป็นผืนพุ้นเด้หั่นน่ะ
แล้วมึงถามอยู่นี่ มึงกินเบียร์อยู่วะ
บ่ ข้อยบ่กิน กินเฮ็ดหยังวะ
ใส่หน้ามึง
<laughs> ข้อยเมือกันนะ
เออ
ข้อยเมือกัน
ใส่หน้าใส่ที่มึง
ไป เออ โชคดี โชคดี โอ้
อ้าว อิหยังละบัดนี้ เอ๊ะ จังเนาะ เอ้า แกะบ่ได้จังติ สงสัยมือบ่ว่างมั้ง หวัดดีจ้าเด็กๆ มา เดี๋ยวแกะให้นะครับ มา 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 เดี๋ยวแกะให้นะครับ อ่ะ โอ้ มืออีแม่บ่ว่างเนาะ
100 จ้ะ
ฮะ
100 จ้ะ
100
จ้ะ
อีหยังเมื่อกี้นี่
อัน ลูกค้าเจาะเหรอเด้
บ่
เออ
ทั้งหมด 100 ใช่ไหม
ค่ะ ขายเป็นโหล โหลละ 100 นี่จ้ะ
แม่นสิกะเสียเงินพันนี่ 100 เนาะ
อันนี้ให้บักหล่าเลยเนาะ
คนนั้นให้เลยหวะ
<laughs> ขายเป็นโหลจ้ะ ขอบคุณจ้ะที่มาอุดหนุนนะคะ
จ้ะ ไป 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 ไป
ขอบคุณที่อุดหนุนนะจ๊ะ
ไป ไป จ้ะ จ้ะ ไป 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 จ้ะ ไป โอ้ แบบนี้ก็มีด้วย